มาดูการ Export ข้อมูลไปยัง Excel ครับ การ Export ข้อมูลไปยัง Excel มีประโยชน์ เพราะว่าเราก็ใช้โปรแกรม Excel กันเป็นอยู่ แล้วก็การ Export ไป Excel เนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปเชื่อมต่อกับ Word เพื่อทำ Mail Merge ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าว่าจะทำได้ยังไง การ Export ข้อมูลก็เพียงแต่กดปุ่ม All to Excel ตรงนี้นะครับ ในความหมายก็คือว่าการ Export ก็จะเอาข้อมูลในตารางนี้ทั้งหมดนะครับไปอย่าง Excel อย่างตอนนี้มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเจ็ด Record ถ้าเรากดปุ่ม All to Excel ก็จะเอาทั้ง สองร้อยห้าสิบเจ็ด Record ไปยัง Excel เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการข้อมูลเฉพาะในส่วนที่เราสนใจเราก็ทำการกรองซะก่อนนะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นผมจะกรองเฉพาะลูกค้ากลุ่มที่หนึ่งนะครับ ผมก็กดกลุ่มกดปุ่มกรองแล้วก็เลือกคีย์ในการกรองคือกลุ่มลูกค้านะครับ แล้วเราก็เลือกกลุ่มที่หนึ่งแล้วเราก็กดกรองนะพอเราได้ข้อมูลที่เป็นกลุ่มที่หนึ่งแล้วอยู่ในตารางนะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม All to Excel แค่นั้นเองนะฮะโปรแกรมก็จะทำการกรองเอ่อทำการคัดลอกข้อมูลทั้งหมดนี้ไปยัง Excel นะฮะ อันนี้ก็คือข้อมูลทั้งหก Record นะครับ เราก็จัดเก็บเอาไว้ได้นะเดี๋ยวผมจะจัดเก็บเอาไว้ก่อนนะครับเก็บข้อมูลอันนี้ไว้ที่ใน My Computer นะครับ ใน ไดรฟ์ C แล้วก็ในตัวโปรแกรมนะครับ เอาไว้ในชื่อ Excel ให้ชื่อว่าเป็นกลุ่มหนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จัดเก็บเรียบร้อยนะครับ กลับมาที่ข้อมูลลูกค้า ถ้าเราจะกรองกลุ่มอื่นเราก็เลือกกรองใหม่นะฮะ ตัวนี้ผมจะกรองเฉพาะลูกค้าที่เกิดเดือนเมษายนนะครับ ผมก็เลือกกลุ่มลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เลือกเดือนเกิด เอาเป็นเดือนเมษายนแล้วกันนะครับ อ่า เดือนเมษาปึ๊บ อ่า ได้แล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมด สิบแปด record ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็คือข้อมูลของลูกค้าที่เกิดเดือนเมษายน เราก็ทำการ Export ไปยัง Excel นะเรียบร้อย เราก็ทำการจัดเก็บนะครับ เอาไว้ในที่เดที่เดียวกันนะครับ สมมติว่าเก็บไว้ในชื่อ April โอเค อ่ะเรียบร้อย พอหลังจากที่เราจัดเก็บเรียบร้อยอ่ะเราเรามาดูตรงนี้นิดหนึ่งว่าข้อมูลใน Excel ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ข้อมูลใน Excel ก็จะประกอบไปด้วยรหัสลูกค้าชื่อ คำนำหน้าชื่อชื่อนามสกุลนะชื่อเล่น วันเกิดอายุเลขที่บัตรแล้วก็ที่อยู่ถนนตำบลอำเภอจังหวัดโทรศัพท์พูดง่ายว่าข้อมูลทั้งหมดที่มาจากโปรแกรม AGCustomer จะมาอยู่ในนี้เลยนะครับ รวมถึงลิงก์ต่างๆด้วยนะครับที่เราเก็บเอาไว้ก็จะมาอยู่ในนี้ นะครับ แล้วก็จะมีอีก สาม คอลัมน์นะก็คือ address หนึ่ง address สอง address สาม ซึ่งเป็นตัวที่โปรแกรมจะ ทำการ คำนวณออกมาให้นะครับ มันจะใส่แขวงเขตถนนตำบลอำเภอจังหวัดให้เหมือนกับรูปแบบที่พร้อมจะส่งจดหมายเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเอานี้ไปใช้กัน นะฮะ ทีนี้ลองไปดูว่าเราจะใช้โปรแกรม ใช้ อะไรกับตรงนี้ได้บ้างนะครับ เราออกจากโปรแกรม AGCustomer ไปก่อนนะครับแล้วก็ไปที่ Word นะครับ อันแรกเลยที่ผมอยากจะให้ดูก็คือว่าเราจะมาใช้ ในการทำจดหมายเวียนนะครับทำจดหมายพิมพ์จดหมายถึงลูกค้า นะครับผมก็เปิด ชื่อว่า invite letter แล้วกัน นะครับอันนี้เป็นจดหมายที่ผมเขียนขึ้นมาละนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของการทำเป็น mail merge นะครับอันนี้ก็คือชื่อหัวของบริษัทแล้วก็วันที่นะครับ แล้วก็ ชื่อลูกค้านะตรงนี้จะจะเห็นว่าตรงนี้คือชื่อลูกค้า นะครับตรงนี้คือชื่อลูกค้า และตรงนี้ก็คือเดือนเกิดของลูกค้านะครับก็คือเป็นการจดหมายเชิญให้มาสมัคร member ในเดือนเกิดซึ่งเราจะสมนาคุณให้ด้วยคูปองไปพักผ่อนที่เกาะสมุย นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ความหมายก็คือว่า ตรงนี้จะต้องเปลี่ยนไปตามข้อมูลลูกค้านะครับ และตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนไปตามข้อมูลลูกค้านะวิธีการเราก็คือเราก็จะเชื่อมโยงเข้ากับ ตัว Excel ที่เรา Export มาเมื่อกี้นะครับ ผมก็ทำการเชื่อมโยงไป นะ อยู่ใน Excel นะครับแล้วสมมติว่าผมเอาเชื่อมโยงไปที่ April อันเมื่อกี้ที่ผม Export มานะ เนี่ยจะเห็นว่าถ้าเกิดว่าเราวิวดูเนี่ยข้อมูลในนั้นจะเข้ามาอยู่ที่นี่ละนะอันนี้ก็คือ ลูกค้าทั้งหมดที่เกิดในเดือนเมษายนนะครับ นะอันนี้ก็คือ next ไปเห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเปลี่ยนไป นะครับนั่นก็คือหมายความว่าเราสามารถเอา ข้อมูลจากข้อมูลลูกค้ามาส่งเป็นจดหมายเวียนไปให้ ลูกค้า ของเราได้นะง่ายนิดเดียวเลยนะครับ ตอนนี้ทั้งหมดก็ สิบแปด record นะครับ สิบแปด record ก็ชื่อก็จะเปลี่ยนไป อันนี้ก็คือลูกค้าที่เกิดในเดือนเมษายนทั้งหมดเลยนะครับ เราก็พิมพ์ได้ ขณะเดียวกันเราจะทำซองจดหมายนะครับ เราก็ เปิด นะ ตัวซองจดหมายขึ้นมานะครับ ซองจดหมายก็เหมือนกัน เราก็ได้ทำมาไว้แล้ว อันนี้ก็คือที่อยู่ที่เราจะต้องทำให้มันเปลี่ยนไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เลือก Mail Merge แล้วก็ไปเลือกตัวไฟล์ ข้อมูลมาจาก Excel ที่เรา Export มานั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่ เราเก็บเอาไว้เมื่อกี้นะฮะ AGCustomer แล้วก็อยู่ใน Excel สมมติว่าเอา April เหมือนกัน จะได้ ใส่ซองไปเลย พิมพ์จดหมายแล้วก็ใส่ซองไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ที่อยู่ของอลูกค้า ที่เกิดเดือนเมษายนนะฮะ ถ้าเรา next ไป ก็จะเห็นว่าที่อยู่ก็จะเปลี่ยนไป ที่อยู่เหล่านี้ก็คือที่อยู่ที่ตรงกับตัวเนี้ยใน invite letter เนี่ยพอดีเลยนะครับ นะ ตรงกัน นะ ตรงกันพอดีนะตรงกัน ขณะเดียวกันเราสามารถที่จะพิมพ์ label ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ทำมาไว้แล้วนะครับ สมมุติว่าเป็น label สองช่อง นะครับ เป็น label สองช่องเราก็สามารถที่จะปริ้นออกสติกเกอร์แล้วก็ไปปะในซองจดหมายได้เช่นกันนะครับ เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดว่าเราทำไว้แล้วเราก็ เปิดนะตัวฐานข้อมูลที่เรา Export มาอย่าง Excel เรียบร้อยนะครับ อยู่ในไดรฟ์ C AGCustomer แล้วก็ Excel นะครับสมมติว่าเอา April มานะครับ แล้วเราก็ เลือกชีตนะครับนะแล้วเราก็กด View แค่นั้นเองนะอันนี้ก็คือรายชื่อของลูกค้าที่เรา export มาอย่าง Excel ที่เกิดในเดือนเมษาทีนี้ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนสมมติว่าเราจะเอากลุ่มหนึ่งทำไงครับ ก็เลือกใหม่นะครับ เอาตัวไฟล์ Excel ตัวใหม่ที่เรา ใส่ กรองออกมา Export ออกมาเมื่อกี้นะครับ อย่างเช่นกลุ่มกลุ่มที่หนึ่งนะเราก็ไปเอากลุ่มหนึ่งมานะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่ง เห็นไหมฮะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งแล้วก็จะเปลี่ยนไปแล้ว ก็จะเป็น label ของกลุ่มหนึ่ง นะเพราะฉะนั้น ก็จะสามารถที่จะ ทำ Mail Merge ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ซองจดหมายนะครับ label หรือว่าจดหมาย หรือแม้แต่เอกสารอื่นๆที่เกี่ยวกับข้อมูลลูกค้าของเรา เราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับ นี่ย้อนกลับมาดู โปรแกรมของเรานิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของรายงานเองเนี่ย มันก็จะเห็นว่าจะมี label ให้ทั้งสองช่องสามช่องมีพิมพ์ซองจดหมายให้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่า label หรือว่าซองจดหมายของเราเนี่ยมีขนาดที่เปลี่ยนไปนะครับเรามาใช้คุณสมบัติของ Mail Merge ก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเข้าไปที่ซองจดหมายเนี่ย แล้วเราเข้าไป ทำซองจดหมายใหม่เนี่ยนะครับ เลือก Mail Merge นะครับแล้วเราก็เลือก ซองจดหมาย นะฮะเลือกซองจดหมายที่ เดี๋ยวขอ back กลับไปก่อนนะ อ่าเลือกที่ซองจดหมายตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีซองจดหมายให้เลือกเยอะแยะเลยขนาดซองจดหมายเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาซองขนาดไหน นะครับและเราก็เอาข้อมูลของเรา merge เข้าไปนะครับก็จะสามารถที่จะพิมพ์ซองจดหมายได้หลากหลายรูปแบบมากนะครับ นี้เรามาดูเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการ Export ไปยัง Excel นะครับ การ Export ไปยัง Excel เราสามารถที่จะนำข้อมูลไปแก้ไขใน Excel แล้วก็ Import กลับเข้ามาได้ใน ในในโปรแกรมนะอันนี้ก็จะสะดวกมากคือแทนที่เราจะต้องมานั่งแก้ทีละ Record หรือว่าแก้ในรูปแบบของตารางเหล่านี้นะฮะเราสามารถนำไปแก้ใน Excel แล้วนำกลับเข้ามาใหม่ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะลองดูกันยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าผมกรองข้อมูลกลุ่มที่ เจ็ด ออกมาก่อนนะครับ สมมติว่าอันนี้คือผมก็เลือกกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่เจ็ด นะฮะแล้วก็กดกรองอันนี้ก็คือกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่เจ็ดทั้งหมดถ้าผมต้องการที่จะเปลี่ยนกลุ่มลูกค้ากลุ่มที่เจ็ด ให้เป็นกลุ่มที่หกทั้งหมดนะฮะ ผมสามารถที่จะแก้ไขตรงกลุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเยอะๆนะเป็นสมมติว่าเป็นร้อยๆเป็นพันๆ record เนี่ยการทำทีละ record ก็แย่เหมือนกันงั้นวิธีการที่ง่ายและสะดวกก็คือเรา Export ไปยัง Excel ซะก่อนแล้วก็ไปแก้ใน Excel และหลังจากนั้นเราก็ Import จาก Excel เข้ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้ข้อมูลนี้ก็คือลูกค้ากลุ่มที่เจ็ดนะครับ Export ไปยัง Excel นะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปดูที่ Excel แล้วก็ไปดูที่กลุ่มลูกค้านะครับ เลื่อนไปที่กลุ่มลูกค้าอ่าตรงนี้ก็คือกลุ่มลูกค้าอันนี้ก็คือกลุ่มที่เจ็ดเพราะฉะนั้นเราก็แก้ไขเลยครับแก้เป็นเลขหกนะฮะแล้วหลังจากนั้นก็ทำการ Copy นะถ้ามันมีสักพันสองพัน record นี้ก็แป๊บเดียวเสร็จนะอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูนะจากกลุ่มที่เจ็ดก็เปลี่ยนเป็นกลุ่มที่หกแล้ว เราก็ทำการจัดเก็บนะครับ อ่าจัดเก็บไป เก็บไว้ใน Excel เอาให้ชื่อว่ากรุ๊ปหกแล้วกัน อันนี้ผม เซฟทับเข้าไปเลยนะครับ โอเค หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะทำการ Import ข้อมูลลูกค้าเข้ามาใหม่ การ Import ข้อมูลลูกค้ามี concept อยู่ว่า ถ้าเกิดว่ารหัสลูกค้ามันซ้ำมันก็จะเอาข้อมูลมาใส่ในรหัสเดิม แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นรหัสลูกค้าใหม่ที่ไม่เจอในฐานข้อมูลมันก็จะเพิ่มใหม่เข้าไปนะครับ อันนี้ข้อมูลมันต้องซ้ำอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นรหัสลูกค้าเดิมนะครับ เราก็ไปที่เมนเมนูหลักของโปรแกรม แล้วก็ที่เมนูเครื่องมือนะครับ แล้วก็นำเข้าข้อมูลจาก Excel นะครับ การนำเข้าจะนำเข้าได้สูงสุดทีละ สี่พัน record นะเพราะว่าดูแล้วว่าถ้าเกิดมากกว่านี้โปรแกรมจะทำงาน Import ค่อนข้างนานนะครับ ก็เอาทีละ สี่พัน record แล้วกันนะครับ จากนั้นโปรแกรมก็จะทำการให้เราเลือกว่าเราจะ Import จากไฟล์ที่อยู่ที่ตรงไหนนะครับ เราบอกว่าเราจะเอาจากไฟล์จากกรุ๊ปหกนะนิดนึงตรงนี้คือเราจะต้องมี format ที่ค่อนข้างเป็นมาตรฐานของโปรแกรมด้วย ก็คือ format อันนี้นั่นเองที่เรา Export มา เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้ แต่ขอให้มันเป็นรูปแบบนี้แค่นั้นนะครับอ่าตอนนี้เราก็จะเลือกกลุ่มหกนะครับ ทีนี้โปรแกรมก็จะทำการ Export นะครับ รอแป๊บหนึ่งอ่าเสร็จละ เพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดเข้าไปดูนะครับ ข้อมูลลูกค้า ตอนนี้ลูกค้าอ่าลองกรองดูก็ได้นะครับ เมื่อกี้ลูกค้ากลุ่มที่หกไม่มี และกลุ่มที่เจ็ดมีนะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนไปละ ก็จะกลายเป็นมีลูกค้ากลุ่มที่หกแทนนะ จริงๆก็คือกลุ่มเดิมแต่เปลี่ยนจากกลุ่มที่เจ็ดมาเป็นกลุ่มที่หกนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นการ Export ไปยัง Excel แล้วทำการแก้ไขข้อมูลใน Excel นะครับ แล้วทำการ Import กลับเข้ามาใหม่ ก็เป็นวิธีการที่สะดวกดีเหมือนกันในการที่จะทำงานกับโปรแกรม AGCustomer